แผนการตลาดคังเซน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แผนการตลาดฉบับใหม่จากคังเซน เคนโก ที่จ่ายผลตอบแทนมากยิ่งกว่า ได้ง่ายกว่า ด้วยโครงสร้างการจ่ายผลตอบแทนสูงสุด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักธุรกิจคังเซนสามารถสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นแบบง่ายๆ เริ่มต้นด้วยการสมัครเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับคังเซน เคนโก ทุกครั้งที่มีการซื้อสินค้าในราคาสมาชิก จะได้รับคะแนนจากการซื้อสินค้านั้น สินค้าทุกชิ้นจะมีคะแนนที่มีหน่วยเป็น พี วี คะแนนหรือ พี วี ที่ได้รับนั้นจะถูกนำไปคำนวณจ่ายตามเงื่อนไขของแผนการตลาด โดยจะจ่ายคืนกลับไปให้กับนักธุรกิจคังเซน แปด ช่องทางในแต่ละเดือน ดังนี้ รายได้ช่องทางที่ หนึ่ง กำไรจากการขายปลีกสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น เครื่องกรองน้ำคังเซน Alkaline Plus Smart ราคาขายปลีก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ราคาสมาชิก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เมื่อนำไปขายปลีกจะได้กำไร สี่พันสี่ร้อย บาท รายได้ช่องทางที่ สอง โบนัสเริ่มต้นธุรกิจ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อสะสมคะแนนครบ สามพัน พี วี นักธุรกิจคังเซนจะขึ้นตำแหน่ง Star และจะได้รับการคำนวณโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนั้น เมื่อสะสมคะแนนครบ สองหมื่น พี วี จะขึ้นตำแหน่ง Silver และจะได้รับการคำนวณโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนั้น เมื่อสะสมคะแนนครบ สามหมื่น พี วี จะขึ้นตำแหน่ง Gold และจะได้รับการคำนวณโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนั้น เงินโบนัสจะจ่ายให้กับนักธุรกิจคังเซนทุกวันที่ สิบสอง ของเดือนถัดไป โดยโอนผ่านบัญชีธนาคาร หรือผ่านแอปพลิเคชัน Kangzen Mall ของบริษัทสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งทางระบบ Android และ iOS รายได้ช่องทางที่ สาม โบนัสบริหารกลุ่มส่วนตัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รายได้ช่องทางที่ สาม นี้จะจ่ายให้กับนักธุรกิจคังเซนที่มีตำแหน่งตั้งแต่ Star Manager จนถึง Royal Crown Star Director โดยเงื่อนไขการรับโบนัสบริหารกลุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้จะประกอบไปด้วย หนึ่ง นักธุรกิจคังเซนตำแหน่ง Star Manager Ruby Star Manager และ Pearl Star Manager ต้องมีคะแนนส่วนตัวไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน พี วี สูงสุดไม่เกิน สามหมื่น พี วี ในแต่ละเดือน และมีคะแนนกลุ่มส่วนตัว สี่หมื่นห้าพัน พี วี ขึ้นไปในเดือนนั้นๆ สอง นักธุรกิจตำแหน่ง Emerald Star Director Diamond Star Director Crown Star Director และ Royal Crown Star Director จะต้องมีคะแนนส่วนตัวไม่น้อยกว่า สองพัน พี วี และสูงสุดไม่เกิน สามหมื่น พี วี ในแต่ละเดือน รายได้จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นหากนักธุรกิจคังเซนสามารถสร้างทีมธุรกิจให้เป็นตำแหน่ง Star Manager ขึ้นไป โดยรายได้ช่องทางนี้จะเรียกว่าโบนัสบริหารองค์กร เป็นรายได้ช่องทางที่ สี่ ตามแผนการตลาดคังเซน รายได้ช่องทางที่ สี่ โบนัสบริหารองค์กรสูงสุด สี่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โบนัสบริหารองค์กรประกอบไปด้วยการจ่ายโบนัสแนวดิ่งสูงสุด ห้า ชั้นลึก โดยจ่ายให้นักธุรกิจตั้งแต่ตำแหน่ง Ruby Star Manager จนถึง Royal Crown Star Director และโบนัสแนวขวางตั้งแต่ชั้นที่ สาม ลงไป ซึ่งจะจ่ายเพิ่มให้กับนักธุรกิจที่มีตำแหน่ง Pearl Star Manager จนถึง Royal Crown Star Director นอกจากนักธุรกิจ Kangzen จะได้รับโบนัสตั้งแต่ช่องทางที่ หนึ่ง ถึงช่องทางที่ สี่ แล้ว อีกหนึ่งช่องทางที่จะเป็นรายได้สำคัญให้กับนักธุรกิจ Kangzen คือรางวัลพิเศษในแต่ละปี ที่เรียกว่าเป็นรายได้ช่องทางที่ ห้า รางวัลพิเศษปันผลกำไรรายปี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับนักธุรกิจระดับ Director ตั้งแต่ตำแหน่ง Emerald Star Director Diamond Star Director Crown Star Director และ Royal Crown Star Director รายได้ช่องทางที่ หก รางวัลพิเศษปันผลกำไรรายปี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรางวัลพิเศษที่จะจ่ายเพิ่มพิเศษให้กับนักธุรกิจในตำแหน่ง Diamond Star Director Crown Star Director และ Royal Crown Star Director รายได้ช่องทางที่ เจ็ด Winner Bonus Gold หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบนัสพิเศษเฉพาะนักธุรกิจระดับ Crown Star Director และ Royal Crown Star Director โดยจะจ่ายเมื่อครบรอบปี รายได้ช่องทางที่ แปด โบนัสมั่นคง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โบนัสพิเศษเฉพาะนักธุรกิจ Kangzen ในระดับ Royal Crown Star Director เท่านั้น โดยจะคำนวณจ่ายทุกๆ สาม เดือน รายได้ทั้ง แปด ช่องทางจากแผนการตลาด Kangzen เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการจ่ายผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจ Kangzen ที่ไม่มีข้อจำกัดของการรับรายได้ ไม่เกี่ยวกับการเข้าสู่ธุรกิจก่อนหรือหลัง แผนการตลาดยุติธรรม ตำแหน่งสามารถแซงกันได้ รายได้จะเกิดขึ้นจากการเริ่มต้นซื้อกินซื้อใช้ และจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นจากการสร้างเครือข่ายผู้บริโภค และจะยิ่งมากขึ้นจากการสร้างเครือข่ายการขยายองค์กรธุรกิจ แผนการตลาด Kangzen เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แผนการตลาดที่ดีที่สุดสำหรับนักธุรกิจ Kangzen Change for the greater good.